สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาใช้ Google Classroom ในการส่งงานกันนะครับ นักเรียนโหลดโปรแกรมโปรแกรม Google Classroom แล้วใช่ไหมครับ โหลดแล้วเข้าไปที่โปรแกรม Google Classroom นะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนจะเห็น ปุ่มบวกสีฟ้านะครับ เพื่อเข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ นักเรียนกดที่ปุ่มบวกแล้วก็กดปุ่มเข้าร่วมชั้นเรียน จะเจอช่องสำหรับใส่รหัสของชั้นเรียนนะครับ นักเรียนไปก๊อปมาจาก Facebook ที่ครูพิมพ์ไว้ให้ เมื่อสักครู่นะครับ อ่าเรียนไปก๊อปคัดลอกข้อความมา อันนี้ของห้องหนึ่งเนาะสมมติของของห้องหนึ่งนะครับ กดคัดลอกไป เอามาวาง วางอ่าอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมีข้อความต่อท้ายนักเรียนก็ลบออกให้หมดนะครับ เอาแต่รหัสชั้นเรียน จากนั้นกดเข้าร่วมครับ โอเค ตอนนี้นักเรียนก็จะอยู่ในชั้นเรียนของวิชาภาษาไทยม หนึ่ง ละ ก็จะมีเนื้อหาที่ครูได้ทำไว้บ้างแล้วนะครับ ถ้านักเรียนกดปุ่มมุมบนซ้ายนะครับ แล้วก็เลือกชั้นเรียนทั้งหมด นักเรียนก็จะเห็นรายวิชาทั้งหมดที่นักเรียน ได้เข้าร่วมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เข้าแค่วิชาภาษาไทยอยู่นะครับ อันนี้ของห้องหนึ่งนะ จากนั้นนักเรียนกดเข้าไปดูที่งานของชั้นเรียนนะครับ ตรงนี้ ครูจะให้นักเรียนส่ง งานตรงนี้นะครับ งานชื่อว่า task เจ็ด นะครับ ตอบคำถามบทความเรื่อง เด็กอนาคตของชาตินี่นะครับ ในหน่วยที่สองตรงนี้นะ ที่ครูสั่งนักเรียนทำวันนั้นนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ จะเห็นข้อความ เนาะคำสั่งว่างานให้ทำอะไร นี่เป็นงานที่ครูสั่งไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ทำจะเห็นที่มาข้างล่างเห็นไหมครับ ข่าวที่มาในเว็บมติชนเนาะนักเรียนสามารถเข้าไปดูได้อีกทีนะครับ การส่งงานนักเรียนกดปุ่มเพิ่มงานนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เลือกกล้องถ่ายรูปนะครับ เลือกเป็นถ่ายภาพนะครับ สมมุติว่าอันนี้คืองานของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็กดปุ่มถ่ายภาพ กดเลย ถ่ายเสร็จแล้วนักเรียนกดเช็คถูกนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้โปรแกรมมันประมวลผลก่อน โอเคนะครับ ถ้านักเรียนถ่ายภาพเสร็จแล้ว ภาพของนักเรียนจะอยู่ในนี้ละ นักเรียนกดส่งนะครับ กดส่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ